เรื่องราวนั้นฉันมากมี สุนทร
ภู่เคยล่องผ่า
มาแล้ว
น มีลาสุพรรณชินเอกว
อันนี้คิ้วเข้มมากเลยีเต้นมา
อันความงาม
เต้นมาแล้ว
เรานั้นยืนยันมาเป็น
มาเป็นร้อยร้อยปี
มาถึงวันนี้ขอขอบคุณคณะโรงเรียนวัดแก้วที่แวะมา
มาถึงวันนี้ แม่แม่ว่าไงจ๊ะ
เที่ยวไปแล้วกันนะ อาเที่ยวไปแล้วแล้วสบา
เอาแหลมเอาแหลม
ยจะพาเธอไปล่องเรือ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 บ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้อ้อบ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้ว่างๆมาดีจะพาเธอไป
เนี่ยเต้นตรงนี้ดิ เออเต้นกันแล้วเนี่ยเต้นกันเนี่ยเต้นกับเพื่อนอ่ะไปไปแล้ว
น้ำ สายน้ำที่คนหาปลาฝั่งลำน้ำก็มีเรือนไทยบ้านฉันมีแต่ของดีดีบ้านฉันมีแต่ของดีดีมาเที่ยวทั้งทีรับรองติดใจ
ไปแล้ว
วิถีไทยกับสายน้
เต้นแล้ว
ำความงามแห่ง และสุนทวี
เย้
สุพรรณบุรีบ้านแหลมบ้าน
เวบานแล้ว เออ
เที่ยวบ้านแหลมแล้วสบาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะพาเธอไปล่อง
มาเต้นกันแล้ว
บ้านแหลม
ตรงนี้ตรงนี้
บ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้
เร็ว มาแล้วมาแล้ว
พาเธอไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สายน้ำที่คนหา
มานี่เร็วมาแล้วมาเออมาแล้วมาแล้ว
สายน้ำที่คนหาปลาฝั่งลำตาเขามีเรือนไทยบ้านฉันมีแต่ของดีดีบ้านฉันมีแต่ของดีดีเที่ยวทั้งทีรับรองติดใจ
อ่า มาแล้วมาแล้วเออแล้ว เยี่ยมเยี่ยม
วิถีไทยสายน้ำความงามแห่ง
เก่งมาก
กวี
อุ่นและคนวี สุพรรณบุรีบ้านแหลมบ้าน
เรา มาเที่ยวบ้านแหลมกันนะ มาเที่ยวบ้านแหลมแล้วสบาย
จะพาเธอไปล่องเรือ บ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้อ้อบ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้ว่างๆมาสิจะพาเธอไปสายน้ำมีคนหาปลา
แค่แค่นี้